เก็บผักเก็บไม้ในสวน เอาไว้แก๋งผักอะยิอะเยาะ ผักอย่างแรกตี้เก็บในวันนี้เลยก็คือผักละ ก่ำลังป่งยอดออกมา ยังบ่งามเต้าใด ก่ำลังยอดน้อยอยู่เลย ส่วนเก๊านี้บ่แน่ใจ๋ว่าเป๋นมะนาวหรือว่าส้มเขียวหวาน มันเกิดขึ้นมาเอง หน่วยเหมือนส้มเขียวหวาน แล้วก็ส้มส้ม ได้ผักละแล้วก็ลุยเก็บดอกนางแลวต่อ ต๋อนนี้ดอกนางแลวก่ำลังออกดอก เซาะเอาดอกตี้ก่ำลังงามๆ ถ้าดอกแก่ไปแล้วมันจะเหนียวบ่ลำ ใจ๊ป๋ายมีดแตงออกมาแบบอี้เลย ม่วนขนาดเลยเจ้า ดอกนางแลวดอกน้อยๆ จะอี้ แต่ว่ามันหวานเน่อ ถ้าเป๋นดอกนางลาวดอกใหญ่ๆ มันขม เฮาชอบแบบดอกน้อยจะอี้มากกว่า ลำดี เตียวเลาะเซาะผักเข้าไปในสวน ปะอี่ป้อก่ำลังใส่น้ำลำไย <laughs> แวะเก็บผักเสี้ยวเหียสักหน่อย ผักเสี้ยวนี่โดนตอนออกไปเมินละ แต่ก็ยังป่งใบหื้อได้กิ๋นอยู่ ถ้าก่อนเก๊ามันใหญ่ๆ แต่ว่าป้อฟันขว้างเหีย เพราะว่ามันไปบังเก๊าผักหวาน ส่วนเก๊านี้ก็คือเก๊าผักแหละ จะคล้ายๆ กับผักละ แต่ว่าใบมันจะน้อยเหลือ แล้วกลิ่นมันก็จะบ่เหมือนกับกลิ่นผักละนะ มันจะออกคิวๆ แบบแปลกๆ จั่งใดบอกบ่ถูก เก็บผักแหละเสร็จแล้วก็ลวดมาเก็บผักหวานต่อ ได้ยอดผักหวานแล้วก็ได้ดอกผักหวานไปตวย มีหน่วยน้อยตวยนะ หน่วยน้อยผักหวานก็กิ๋นได้นะเจ้า ลำดี เอาไปนึ่งกับน้ำพริกต๋าแดง ลำขนาดเน่อ ผักหวานเก๊านี่ก็คือมันบ่มีหน่วยละ ก็เลยหยวมไปตึงปุ๊กเลย อันนี้เป๋นหน่วยน้อยของมันเนาะ นี่ หน่วยหมอกอี้นี่ลำ กิ๋นได้นะ หวานๆ มันๆ อันนี้ก็ดอกเต็มต้นเลย นี่เป๋นต้นใหญ่ ดอกกู้ปี๋เลย ส่วนผักสุดท้าย ท้ายสุดตี้เฮาเก็บวันนี้ก็คือผักสลิดค่ะ ออกอยู่ปื้นเก๊าบ่าลำไย บ่าลำไยบ่ได้พ่นยุกพ่นยาอะหยังเนาะ ผักอะหยังตี้มันออกต๋ามปื้นเก๊า เฮาก็สามารถเก็บไปกิ๋นได้เลย เรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้ได้ผักไปจัดหลายอย่างเลย เดี๋ยวเอาไปแก๋ง